Frenetic เกมที่หรือว่าเรียกว่าบ้าคลั่งอืม บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย ผมจะบอกว่าอ่าผมได้กรี๊ดแตกแน่นอน เพราะว่าผมเป็นคนกลัวผีนะ ผมไม่ค่อยชอบเกมแนวสยองขวัญเท่าไหร่ ปกติแบบเวลาเล่นเกมผีอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วแบบผมจะเล่น Roblox อะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยหรือบอกอาจจะเล่นคนเดียวก็ได้ แต่มันไม่ค่อยน่ากลัว แต่มันเป็นเกมที่แบบว่าผมไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะพร้อมแบบกรี๊ดแตกระบาดแตกอ่ะ บอกเลยไปเราไปเริ่มในเกมเลย เล่นจริงๆเหรอวะ โอ้โบเดี๋ยวถ้าผมเบาเสียงก่อนนะ เอ่อ เปิดประตู เชี่ยน่ากลัว ทุกคนอาจจะแบบไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมเป็นคนกลัวผีไง แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย เชดโบ โอ้ยเฮีย กูเป็นคนกลัวผีด้วยไงเอ้ยเฮีย ว้าเฮียกูเล่นเกมแนวแบบนี้ไปได้ไงเนี่ย เออ no กูเล่นไปได้ไงเนี่ย พระเจ้าช่วย โอ้โบ ไป เยียด กูเล่นไปได้ไงเนี่ยพี่ชาย โอ้ มีที่ซ่อนด้วยเว้ย เชด โบ อ่า สร้างสติอารมณ์ ใจเย็นอย่างช้าๆ มันน่ากลัว ใจอย่างสติอารมณ์อย่างล้นหลาม เย็ดแม่ ไอ้เหี้ย ยิ่งเป็นคนกลัวผีอยู่ เฮ้ย โอ้ เชฟกูเล่นไปได้ไงเนี่ยโอ้ โอ้ยทางไหนอะทางไหน ทางนี้ใช่ไหม Don't help ทางไหนอะทางนี้เหรอ โอ้ย เจ็บปอนี่แบบคุณดูอาจจะแบบเออเชื่อมันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกแต่ผมอ่ะไม่ใช่เลยเว้ย คือมันกลัวจริงๆอ่ะคือผมไม่ไม่เก่งเกมผีนะถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนอ่ะผมห้าวแบบห้าวเป้งเลยนะแต่ว่าไม่ได้เล่นกับเพื่อนไง โบ แนวปริศนาเออทุยไม่ใช่ โอ้ยเฮีย โอ้ไม่นะ โอ้พี่จ๋าน้ำจะแตกแล้วอ่ะ ผมอยากลองดูว่าถ้าเกิดผมแบบอยู่ในนี้ตลอดชีวิตว่ามันจะออกมาไหมซึ่งผมอาจจะไม่กลัวมันแล้วก็ได้ถ้าเกิดตายบ่อยๆนะอาจจะไม่กลัวแล้วก็ได้แต่ถ้าเกิดเรื่องเรื่องหาของปริศนาอะไรเงี้ยให้ตายเถอะกูหาไม่เจอนะจอกเรื่องนี้มากเรื่องหาของอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันซับซ้อนเกินไปอ่ะผมก็จอกมากอย่าหาทำ โว้วเช็ด โว้ว โว้ว โว้วกูตายเนี่ย อะ อะเดินช้าเลยล่ะอ้าว ไม่เท่าไหร่นี่ว่า ไม่น่ากลัวเลย อ๋อพี่จ๋า อ๋อน้ำจะแตกแล้วอ่ะ พี่จ๋า อ๋อพี่จ๋า อ่า คืออะไร เอ่อ what the hell bro พี่จ๋าอุ๊ยชิด เอ่ออะเออเอา อ้าว เชิดอ่ากาเจเมตโบคลิปนี้อาจจะสั้นก็ได้นะเพราะว่า ผมแบบ ไม่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะเกมผีเนี่ยแบบออกทรงแบบ ก็เฉยๆนะก็ไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่ อ่าเหมือนเกมนี้จะเป็นเกมสั้นๆนะ ผมว่าผมอาจจะไม่ได้ตัดแล้วแหละ อาจจะได้ตัดแบบคลิปสั้นๆอะไรเงี้ย ไม่ได้มีอะไรมากหรอกเกมนี้มันก็แค่เกมผีมันก็ไม่มีอะไรมาก แต่ตอนแรกผมกลัวนะ ไม่เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย อ้าว อ้าวไป จบคลิปแค่นี้แหละ